สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมได้แวะครั้งก่อนที่ ผม
แล้วทองมันไม่ได้อยู่รังนั้นเหรอ ไอ้ที่จีบเหล็กเองไม่ได้อยู่รังขาวที่เอามา
น่ะ ถ่ายคลิป คุณรู้หรือเปล่าว่าฉายา ของผมในยูทูบเบอร์แท้ๆคือใคร ฉายาคือน้องนันไงเลย ชื่อวงการของผมในยูทูบเบอร์ผมนะครับก็ออกมาซื้อเค้กครับ
วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ เรามาทำอะไร ซื้อเค้กให้ใครครับ
วันเกิดพ่อผมเองครับ
อ๋อเหรอครับ มาเซอร์ไพรส์พ่อเหรอครับ
แต่ที่จริงพ่อน่าจะรู้มานานแล้วนะ แต่หน้าตาเขาน่าจะไม่รู้เลยนะครับ
เดินนะดูดูก่อนสิหยุดก่อนสิ หยุดก่อนดิมันอยู่ทางนู้นเค้กอ่ะ อยู่ทางนู้น
อ๋อ ไอ้ที่จะ
เออ
เอาละครับ ครั้งก่อนนะนะครับเราอยู่ข้ามนะ
เออเรามาดูซิมีเค้กป่ะ
ที่เราอยู่ข้ามนะพี่
ใช่
อันนี้เราอยู่ข้ามแบบนี้
ไหนดูซิมีเค้กนี่ไงเค้กอยู่ตรงนี้เค้กอยู่ตรงนี้เลือกสิ
อันนี้เราอยู่ที่กรุง โอเค เลือกก่อน
เรามาเลือกเค้กกัน
เราไม่ได้เค้กกันแต่เราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ถามก่อน
นะคะเราอยู่ที่ข้างแบบนี้ ว้าววันนี้อยากกินจัง
เฮ้ยมาซื้อเค้กมาซื้อเค้กอย่าแวะ
ไปด้วยครับก็หนุนไปด้วย
อย่าเพิ่งแวะดิ มาเร็ว
เรื่องนี้ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ อ่าได้
ทุกคนเขาคิดว่ามันเป็นห้าง
อ่าเราได้เค้กแล้วเราได้เค้กแล้วนี่
นี่ครับ
เราได้เค้กแล้วนะครับ
แต่ ได้เค้กกันแล้วมันก่อน ตอนนี้มือผมนี่
ได้เค้กแล้วครับ
ว้าว
อ่าบอกบอกสิเดี๋ยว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 เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยแต่ก็ต้องจะเจอกันนะครับ
ตอนนี้กินอะไรครับ กินอะไรอยู่ครับ
ได้
อร่อยไหมครับ
เอออร่อยนะครับแต่ผู้อยากถ่ายคลิปตอนนี้เลยผมถ่ายคลิปก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้ วันนี้เป็นวันอะไรครับ
คือถ่ายคลิปก่อนได้ไหม
ไม่ได้แต่วันนี้เป็นวันอะไรครับ
เออ วันเกิด
วันเกิดเหรอครับ
วันเกิดใครครับ
วันเกิด
วันเกิด
ชื่ออะไรกัน
วันเกิดใครครับ
เออถ้าถ้าถ่ายคลิปขนาดนี้บอกตรงๆไปเลยก็ได้ว่าคุณพ่อผมเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
คนก็รู้ตั้งแต่แรกแค่ก็ได้
แล้วแล้วแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์อะไรครับ
แต่ก็รู้ครับ
ฮะ
เออ ยังไม่ได้เตรียมเลย
อ่ากินนี่ครับจะมันมันถ้ามันอร่อยแล้วกินกินโชว์เลยครับ
ผมชอบพิซซ่าชีสมากกว่า
ก็ได้ละชีสนะครับ
พิซซ่าชีส โอเคชอบกินมากพิซซ่าชีส
จับสองมือจับสองมือกันกันช่วยช่วยสอนเขาจับ
จับสองมือครับน้องคุณ
ประคองอ่ะ
น้องคุณกินด้านหน้าครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับอย่างนั้น
กินด้าน
เออ อร่อยไหมครับ
อร่อยเลยน้องคุณตั้งเอง ไปแล้วก็ท่องคำอธิษฐานไปก่อน
อันนี้พร้อมก่อนพร้อมพร้อมเอาเทียนใส่ก่อนสิ
ปักกี่อันดีพ่อ
โห
เออ
ก็ ถ้าไป
เอาสามอันก็ได้มั้ง
ก็อะไรเนี่ย
ปักมีแล้วหรือว่าไง
ตามใจ
คุณอยากปักยังไงครับ
ก็ งั้นฝากให้มันสวยๆงามๆแล้วกันครับ แบบสีสันคนละสีกัน
ให้ให้ให้น้องคุณช่วยปักก็ได้
อ่ะ ปักอันไหน
นี่เลย
ปักตรงกลางอ่ะ
ตรงนี้เลย
หืม
เขาปักตรงกลางไว้แล้วก็ปักดิ
มันจะตกครับน้องคุณ
โอเคอ่ะจุดไฟเตรียมตัว
ตก
ตอนนั้นไง
อ่าจุดไฟเตรียมตัวเป่าร้อง Happy Birthday
นี่ยังไม่ได้จุดเลยนะ เขารอให้เขาจุดเสร็จกัน
โอเค
โอ้ย
อ่าพร้อม น้องอ่านน้องคุณร้อง Happy Birthday
เดี๋ยวปิดไฟกันไหม
ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดหรอกครับ
มันมืดไปเดี๋ยววีโอถ่ายไม่ได้ อ้าว
รู้แล้ว
อ้าว Happy Birthday to you Happy
ไฟกัน Day to you
Happy birthday
Birthday
Day to you you
to you
Happy birthday เฮ้ยผมไม่ร้องอ่ะ
Happy birthday
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you
Day to you you Happy birthday to you วันนี้ you Birthday to you Happy birthday to you Day to you
Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ดีใจดีใจ
Happy Birthday to you อ่าดีใจเอาอธิษฐาน
เอองั้น ข้อแรกเลยว่า อย่าทะเลาะกันและรวยตลอดชาติจะซื้ออะไรก็ได้หมด และ จะแบบ ไม่ทะเลาะกันอีก โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเป่า
เสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้ว
เป่า
พ่อการก็เป่าได้ไหมวันเกิดพ่อการเนี่ย
เออเออนับหนึ่งถึงสามสิอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเป่า
ใครเป่าหมดคนนั้นชนะ
เออเออโอ้โห
นั่นไงผมชนะไงชนะผมชนะ
อ่าแบ่งเค้กกินได้แล้วครับ
นี่ชนะ ตอนนี้ก็ จากหลังที่ผม ไปซื้อเค้กมาก็ พ่อก็ตัดเค้กอยู่นี่ไง และ ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่าผมขอพรไปว่าอะไรทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าผมถ่ายช็อตนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่า ผมนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวในคลิป ครั้งต่อไปไหนเดี๋ยวบอกนะครับผม เราก็จะ ทำการนะครับทำให้สำเร็จในการวันเกิดนะครับ แต่ให้ทุกคนสนุก ในคลิปนี้ขอให้มียอดไลค์เยอะด้วยเถอะ